สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังเรื่องสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ อตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้รอบสองนะครับในเดือนพฤษภาคมคือวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับเจ็ดวันนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้นะครับ เอ่อต้องบอกไว้ว่าเป็นรอบสุดท้ายเนาะก็ เอ่อใครที่อยากได้ราคาพิเศษรีบกันเลยครับอย่าลังเลใจเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นเดือนที่หกของปี มาแล้วครับกลางปีนะครับเดินมาถึงกลางปีแล้วเรียบร้อยนะครับก็ใครที่ผ่านมาทำอะไรแล้วบ้างยังไม่ทำอะไรบ้างรีบเลยครับเพราะว่าอีกแค่ครึ่งปีเท่านั้นก็จะปลายปีแล้วด้วยนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสี่ดวงแต่มีการ move หรือ transit ของดวงดาวทั้งหมดห้าครั้งเพราะมีดาวพุธเนี่ยนัยสำคัญคือย้ายสองรอบนั่นเองครับผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาตุลทางทิศใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช่จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวดวงแรกพอดีเลยครับย้ายดวงแรก เข้าสู่ราศีเมษวันที่สองมิถุนายนหกแปดนะครับ ดูนัยยะสำคัญดีๆตรงนี้ก่อนนะครับขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่ดาวศุกร์วันที่หนึ่งยังอยู่ในเรือนอริอยู่นะครับและอยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดโชคดีที่ยังได้ตำแหน่งที่ดีครับ แต่มันอยู่ในเรือนอริครับและยังเกาะกลุ่มกับดาวราหูเพิ่งจะพ้นไปได้ไม่นานนี้เองนะครับราหูเพิ่งย้ายวันที่ห้าเดือนห้าดังนั้นเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเนาะก็ประมาณสิบห้าวันก็คือครึ่งเดือนพอดีเนาะครึ่งเดือนอยู่ในราศีหมายถึงว่าปลอดโปร่งแต่อยู่ในเรือนอริมา ครึ่งเดือนนะครับอยู่ในตำแหน่งราศีมีน นะครับทีนี้ตนุอริ ตัวเองนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตน เขาเรียกว่าพูดอะไรไม่ได้ว่าเนาะแต่หมายถึงพูดให้มันเข้าใจหาเฮาใส่หัวนะครับหาเรื่องใส่ตัวอะไรทำนองนี้อย่าลืมนะตนุวิ่งเข้าหาอริคือการหาเรื่องใส่ตัวแต่ถ้าอริวิ่งเข้าหาตัวอันนี้ไม่ใช่อันนี้หมายถึงปัญหาอุปสรรควิ่งเข้าหาตัวเราหมายถึงเป็นคนโชคร้ายแต่ถ้าตัวเองวิ่งเข้าหาอริไม่ได้เป็นคนโชคร้ายนะครับแต่เป็นคนหาเรื่องใส่ตัวนะครับประมาณนี้ดังนั้นกรุณาระมัดระวังอย่าทำตัวเองให้ตกอยู่ในสถานการณ์ต่างๆที่ ต้องทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนได้นะครับและโดยเฉพาะตอนแรกดาวศุกร์เจอกับดาวเสาร์เนี่ยครับ เสาร์เพิ่งย้ายมาเมื่อสองวันที่แล้วคือวันที่สิบเจ็ดอ่าสามวันที่แล้ววันที่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษสิบเก้าวันวันเดียวเองวันนี้วันที่สองแล้วนะครับดาวเสาร์เข้ามาในเรือนอริเนี่ยครับผมเจอดีเลยนะบอกเลยเมื่อวานนี้เมื่อเมื่อคืนนี้ครับ เอ่อ มันเข้าราศีธาตุน้ำเนาะ ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะดาวเสาร์มาจากราศีธาตุดินมันเกี่ยวอะไรกับน้ำอะครับ คือเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนผมจะมาอาบน้ำกำลังจะนอนเนาะได้ยินเสียงน้ำ เอ๊ะพี่พี่มาอยู่ข้างล่างแล้วคิดว่าเอ๊ะพี่เปิดน้ำแรงแล้วล้างหน้าหรือเปล่า ผมก็ฟังอยู่ตั้งนานเอ๊ะก็ไม่หยุดสักทีอ่ะลองไปถามหน่อยพอลงไปปุ๊บเท่านั้นแหละครับได้ยินเสียงน้ำแรงมากเลยแล้วก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในห้องครัว ปรากฏว่าน้ำมันมันเป็นท่อที่มันเก่าดาวเสาร์คือดาวเก่าครับดาวเก่าแก่ดาวผุพังเออมันเป็นสนิมมันแตกมันแคร็กมันมันพุ่งเลยครับคือแบบตกใจมากตอนนั้นดีมากเลยนะผมลงไปเหยียบน้ำเนี่ยมัน ปลั๊กไฟอ่ะมันมันมันยังไม่ปิดมันมันถึงนิดหน่อยแต่ว่ามันเอียงด้วยครับมันไม่ได้ตั้งอยู่ <laughs> มันเอียงแล้วแบบโอ้แบบมาเห็นทีหลังโชคดีมากเลยไม่งั้นผมโดนช็อตแล้วอ่ะคือแบบตกใจมากคือแบบ เออสตันไปห้าวิอะครับแบบเกือบไปแล้วอ่ะเออคือเรามัวแต่ตกใจไง ไม่ได้ดูอะไรรีบไปถอดปลั๊กทันทีโอ้ยเกือบไปเราคือแบบ มันแล้วก็ต้องมาตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งอะประมาณนั้น ก็ต้องมาช่วยกันเอาน้ำเนี่ยออกจากห้องครัวคือมันเจิ่งขึ้นมาประมาณแบบ เออ ท่วมหัวแม่เท้าอะครับเออก็ก็เยอะนะเยอะเยอะประมาณเกี่ย ประมาณสองเซนได้ครับอืมสองเซนนี่เยอะนะไม่ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพราะว่าต้องตักวิทน้ำคือมันมันท่วมไปถึงหน้าบ้านเลยอ่ะเออพูดง่ายๆคือแบบในบ้านนี้เกือบจะเป็นน้ำหมดเลยอ่ะเออก็ต้องมา เอาน้ำออกจากบ้านนะครับโอ้โหทั้งเสียค่าน้ำนี่ต้องบานเลยแหละแล้วก็ต้องมาเหนื่อยเมื่อคืนนี้จนถึงตีหนึ่งครึ่งมาพากันกวาดน้ำออกนะครับ จนกว่าจะเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จมากแต่ก็เอาไปว่าเอาพอก่อนเหนื่อยแล้วคืนกลางคืนแล้วอะไรเงี้ยครับโชคดีที่ตอนก่อนหน้านั้นมันฝนตกเลยทำให้ไม่ร้อนแต่ก็ยังมีเหงื่อซึมบ้างอะไรเงี้ยก็เออโอเคก็ยังพอได้โอ้โหเกือบไป ชีวิตผมเนี่ย โอ้ ไปเรียกคนอื่นมาช่วยกันทั้งบ้านประมาณห้าคนนะช่วยกันก็โอเคจบไปไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วแต่พ่อก็ต้องไปซ่อมเพราะแกซ่อมเป็นก็จะซ่อมเองไม่อยากเรียกช่างมามันมันเปลืองตังค์เพราะว่าคนแก่โบราณก็อย่างนี้แหละครับก็ทำได้ก็ทำเองอะไรทำนองนั้น พอมีคือเวลาทำให้ช่างทำนะแต่พอเวลา แก้แกชอบแก้เองแกจะอันไหนทำได้ทำเองถ้าทำไม่ได้จริงๆค่อยเรียกช่างก็นั่นแหละแกทำเป็นทุกอย่างครับพ่อเนี่ย เราก็ต้องฝึกด้วยบางอย่างต้องลากเราไปทำต้องทำนู่นต้องหยิบนู่นต้องหยิบนี่เออตลอดช่วยตลอดก็พอเป็นบ้างหลายๆอย่างแต่ไม่ได้แต่เป็นแบบเป็ดๆนะครับเอออ่ะอันนี้เล่าให้ฟังวันแรกเลยดาวเสาร์ย้ายเมื่อวานนี้ เจอรับน้องเลยครับอืมน้ำราศีมีนธาตุน้ำมันตรงเป๊ะเลยเสาเนี่ยเก่าผุพังมันเลยทำให้เกิดน้ำแคก แคกแล้วเกิดน้ำ พุ่งน้ำ ทะลักออกมา แตกนะท่อแบบท่อท่อแตกอะครับเออก็เลยทำให้น้ำท่วมเนี่ยแหละตามนี้เลยครับราศีมีนธาตุน้ำอืม แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับภพพันธุด้วยนะของผมอะมันก็ไม่แปลกเลยมันตรงมากครับเนี่ยโหราศาสตร์ตรงใครบอกไม่ตรงนี่ไม่เชื่อเลยครับคือเขาอาจจะ คือเราอาจจะเข้าพูดไม่ตรงประเด็นเขาอะเขาแค่คำเดียวเขาไม่เชื่อเลยไอ้แล้วแต่เนาะแต่สำหรับผมมันมันตรงเยอะมากตรงหลายอย่างตรงหลายเหตุการณ์แต่ไม่ใช่ว่าตรงทุกเรื่องนะครับเพราะบางอย่างเราก็อาจจะตีปริศนาไม่ได้อาจจะหาข้อมูลไม่ไม่พบอะไรเงี้ยก็มีบ้างมันเป็นเรื่องปกติแหละครับคนมนุษย์เราอะไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่าง มนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รู้อนาคตนะครับหมอดูไม่ใช่นักที่สามารถรู้อนาคตได้ทั้งหมดแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะค้นมันเจอหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละครับมันอยู่ในนี้แหละมันอยู่ในนี้ นี่เนี่ยอยู่ในนี้แต่แค่เราจะหาเจอหรือเปล่าอันนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยว่าเรื่องที่คุณถามอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ เราถนัดหรือเปล่า หรือเราเป็นเรื่องเข้าใจเดียวกันหรือเปล่าคุณเข้าใจเรื่องนึงแต่เราไม่เข้าใจคุณถ่ายทอดไม่ถูกเราก็ไม่เข้าใจนะว่าที่คุณพูดที่คุณถามมันคือเรื่องอะไรบางทีมันอาจจะจูนกันไม่ติดก็มีอย่าลืมนะมันมีการซิงกันด้วยนะ ถ้าเหมือนกับไพ่อะที่ที่มันเปิดแล้วมันซิงกันอะแต่ถ้ามันไม่ซิงกันมันก็ผิดไปเลยมันก็ไม่ตรงเลยนะครับโหราศาสตร์ก็เช่นเดียวกันต่อให้ข้อมูลมันอยู่ตรงหน้าแต่ถ้าเราไม่ซิงกันคนดูกับคนอ่านมันไม่ซิงกันก็จบอะครับมันก็ไม่ตรงนะครับอันนี้เราต้องต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะ ทีนี้ ดาวประจำตัว ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นประคือตัวเองไปอ่อนกำลังในเรือนคู่มีข้อดีแต่ก็มีข้อเสีย ข้อดีคือเรื่องความรักอย่างเดียวนะครับความรักไปอ่อนกำลังในเรือนคู่คือต้องทำเพื่อคู่หมายถึงยอมดูแล take care เอาอกเอาใจนะครับ แล้วคู่ก็จะปฏิบัติตาม สิ่งนั้นกลับมาหมายถึงว่า เราให้ความสุขแก่คู่คู่ก็จะให้ความสุขแก่เราประมาณนั้นก็แปลว่าต่างคนต่างให้ ทำให้กันและกันซึ่งกันและกันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอบอุ่นครับเป็นการยอมซึ่งกันและกันยอมก่อนเพื่อให้ได้ ถ้าเราไม่ยอมก็จะไม่ได้นะครับทีนี้มีข้อเสียครับข้อเสียนี่ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนิดนึง หุ้นส่วนคู่ครองคู่อ่าไม่ใช่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนและคู่ศัตรูเนี่ยครับเราแพ้หมดเลยครับเพราะมันไปอยู่ในเรือน ของเขาเองแปลว่าเราอ่อนกำลังไงเราสู้เขาไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูดวงอังคารอังคารไปตกลาภะใช่นะ เห็นปะเออกัมมลาภะเนี่ยดีหมดเลยดังนั้นเราแพ้ครับยังไงก็แพ้ ประมาณสองมิถุนายนถึงสามสิบมิถุนายนดังนั้นอย่าไปต่อกรกับใครอย่าไปหาเรื่องใครอย่าไปทำให้ใครเขาไม่พอใจเอาเพราะเราจะถูกเล่นงานทั้งหมดและเราก็แพ้ด้วยบอกเลยเป็นคดีความก็แพ้ครับไอ้ดวงแบบเนี้ยบอกเลยใครมีดวงชะตาเป็นประในดวงชะตากำเนิดนะครับอันเนี้ยเป็นคนน่าสงสาร ต้องยอมเขาทั้งหมดต้องยอมเสียเปรียบต้องยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีถ้าไม่ยอมถ้าแข็งขืนจะไม่ได้อะไรเลยก็จะได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลังคำว่าประเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่เข้มแข็งนะครับแต่มันหมายถึงปุปุปะปะแปลว่าเข้มแข็งในบางสถานการณ์ แต่ก็เป็นรองในสถานการณ์ด้วยดังนั้นเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนอยู่ที่ว่าเราจะจับสลากได้อะไรเหมือนกันสุ่มสุ่มลาบูบูครับ เราจะได้ตัวที่เราชอบไหมหรือเราจะได้ตัวที่ไม่ชอบนั่นแหละครับมันก็ออกหัวออกก้อยเราไม่รู้เลยโยนเหรียญไปเลยสองด้านตกลงมันจะหัวหรือมันจะก้อยถ้าเราทายว่าหัวแต่มันออกก้อยก็จบแต่ถ้ามัน ออกหัวที่เราต้องการเราก็โอเคเห็นไหมมันแล้วแต่ว่ามันจะได้อะไร หมอดูก็เช่นเดียวกันเวลาทายพยากรณ์เนี่ยมันมีตรงกับไม่ตรงเป็นดาบสองคมเป็นเหรียญสองด้านทุกอย่างเป็นหยินหยางกรุณาทำความเข้าใจกับโลกใบนี้ด้วยกับจักรวาลนี้ด้วยว่ามันมีสองแบบไม่ใช่ว่าใครทายแล้วจะถูกหมดเขาว่าแม่นหมดไม่มีหรอกครับไม่เชื่อแต่มีคำว่าแม่นมากกว่าไม่แม่นน้อยกว่าอันนี้เชื่อโอเค คนที่แม่นเนี่ยคือคนที่แม่นมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ เพราะ นักโหราศาสตร์ใช้เครื่องมือพยากรณ์ไม่ใช่ทางในที่จะรู้ได้ทุกเรื่องมันไม่ใช่นะครับ ทีนี้เรามาดูดวงที่สองคือดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเกษตรวันที่สามมิถุนายนหกแปดดาวพุธเนี่ยอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเมื่อกี้มาจากเรือนมรณะกับเรือนตนุเมื่อกี้แพ้บอกไปแล้วมรณะปัตตนิเห็นไหมครับนำความเดือดร้อนมาสู่ด้วยนะเออเป็นประไม่พอนำความเดือดร้อนมาสู่ด้วยดังนั้นเลือกคบคนนิดนึงนะครับเลือกคนเข้าหานิดนึง ดาวพุธเป็นเกษตรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะอันนี้ดีแต่ได้ตำแหน่งพิธิบาทพุธเก้าแต่มันดีมากกว่าเสีย มันเป็นข้อติงไม่ใช่เสียหรอกคือหมายความว่า ข้อดีคือพูดดีเป็นศรีแก่ปากหมายความว่าพูดจาอะไรก็ เป็นเงินเป็นทองพูดจาอะไรก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุน ไปทิศทางไหนก็มีแต่คนเกื้อกูลคนช่วยเหลือขอแค่พูดดีก็พอแต่ไม่ใช่ประจบหรือเลียนะครับแต่ให้พูดหมายความว่า เอ่อพูดดีพูดจากใจจริงพูดด้วยความจริงใจพูดด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะอยู่ในเรือนผู้ใหญ่ดังนั้นมันจะแก้พิธีบาทเลยครับถ้าเผื่อคุณพูดจาแบบฉันใหญ่ฉันยิ่งใหญ่ฉันโอ้เกียรตินิยมนะฉันอย่างนู้นอย่างนี้เตรียมตัวเลยครับผู้ใหญ่เกลียดผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้ผู้ใหญ่กะโหลกกะลานะครับสุภะนี่หมายถึงผู้ช่วยเหลือนะครับหมายถึงผู้ที่เขาอยู่เหนือเราอะครับแล้วเราไปพูดจาไม่ดีกับเขามีใครชอบอะถ้าเผื่อมีเด็กกระโปโลมาด่าคุณนะครับคุณโอเคปะก็ไม่โอเคถูกปะหรือพูดจาพูดตนข่มยกตนข่มท่านนะครับแล้วคุณชอบไหมอะ ก็ทำนองเดียวกันถ้าเราไปทำกับผู้ใหญ่บ้างผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบไงก็จบก็แค่นั้นน่ะก็รู้ใจเขาใจเราไงถูกปะดังนั้นก็หมายความว่าเราก็จะได้รับโทษจากผู้ใหญ่เขาเรียกว่าโทษทัณฑ์จาก ผู้ใหญ่นะต้องระมัดระวังเนี่ยแหละเขาเรียกว่าตำแหน่งพินทุบาทพุธเก้านะครับดาวพุธเนี่ยมาจากเจริญวินาศด้วยเห็นไหมครับชีวิตมันพังสิ่งที่ทำมาทุกอย่างศูนย์ ไม่ได้บอกว่าพังแต่หมายถึง สูญเสียไปหมดเลย เหมือนกับว่าเราไปต่อกรกับผู้ที่มีอำนาจกว่าเรา มันใช่เรื่องเหรอเอาไม้ซีกเป็นงัดไม้ซุงนั่นแหละครับทำนองนี้เลย คำสุภาษิตนี้เลยไม้ซีกงัดไม้ซุงเราเป็นแค่ไม้ซีกไปงัดไม้ซุงมันเป็นไปไม่ได้ไม้ซีกก็ต้องหักนี่ไงวินาศหักไปเลยจ้าแล้วก็พังทลายตามชื่อไปเลยนะครับดังนั้นกรุณาทำอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาระวังพูดจาอะไรเนี่ยนะครับและมันหมายถึงเดินทางไกลได้ด้วยนะวิธีการแก้ถ้าไม่อยากเกิดเรื่องร้ายให้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวก็ได้ครับไปแค่วันเดียวไปแค่ครึ่งวันไปแค่ไปแล้วกลับก็ยังได้เลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเดินทางไกลเป็นตัวแก้นะครับเพราะดาวพุธเป็นเกษตรถือว่าดีก็จะแก้ได้เปิดหูเปิดตาได้สิ่งที่พอใจมีความสุขนะครับกับสิ่งที่ไปนะครับไปที่ที่มันมีความสุขนะไม่ใช่ไปที่ที่มันมีแต่ความทุกข์นะครับไม่ใช่ว่าไปที่อีกที่หนึ่งก็ได้ความทุกข์ดันมาเป็นสองเรื่องก็ไม่ใช่นะหาคิดนิดหนึ่งว่าที่ไหนที่เราไปแล้วมีความสุขเช่นไปฉันชอบทะเลเอาไปทะเล อาฉันชอบภูเขาลำเนาไพรน้ำตกเอาไปเที่ยวนะครับแต่หน้านี้เป็นหน้าฝนระวังน้ำจะหลากเรียกว่า เอ่ออะไรนะน้ำป่าไหลหลากนะครับก็ต้องระมัดระวังนะอย่าคือพี่ผมก็ยังบอกให้ฟังว่าเป็นคนภาคเหนือเพื่อนน่ะไปเที่ยวน้ำตก โอ้โหผมนึกขึ้นมาเอะใจขึ้นมาเลยว่านะหน้าฝนนะเนี่ยคือมันไม่ใช่หน้าฝนคือมันเข้าหน้าฝนแล้วนะสิบกรมอุตุนิยมวิทยาพูดเมื่อกี้ก่อนจะมาทำคลิปเนี่ยเขามันประกาศในไอ เอ่อข่าวอะขึ้นมาในมือถือครับมันจะชอบแจ้งเตือนขึ้นมา กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ประกาศเข้าสู่หน้าฝนเมื่อวันที่สิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเข้าหน้าฝนมาแล้วห้าวันนะครับกรุณาทำความเข้าใจด้วยนะว่านี่คือหน้าฝนแล้วนะจ๊ะปีนี้นะปีนี้เข้าหน้าฝนแล้วครับเพราะหน้าฝนมาเร็วกว่าครึ่งเดือนเลยนะเออ ก็ประมาณนั้นน่ะก็ตามนั้นน่ะนะครับทีนี้เอ้ยเดือนนึงเหรอหรือหรือครึ่งเดือนไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ไม่รู้ว่า เอ่อปกติที่ประเทศไทยเข้าเข้าสู่หน้าฝนเมื่อไหร่นะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ เอ่อพุธไปแล้วอังคารเนาะอังคารเดือนที่สามเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่หกมิถุนายนหกแปด ใช่ไหมอ่ะดาวพุธโอเคดาวอังคารออกจากราศีกรกฎนานปีดีดักอยู่ที่นี่ประมาณ สามสี่ เดือนเข้าสู่ราศีลาภะโชคดีละปัตตนิลาภะได้มีหุ้นส่วนได้มีคู่ครองมี การเซ็นสัญญาถึงจะเป็นประไม่มั่นคงก็ตามแต่ได้โชคได้ลาภแปลว่าแม้กระทั่งศัตรูก็ยังจะเป็นมิตรได้เลยก็ยังให้ผลลาภผลเราได้อ่ะแปลว่าเราเริ่มชนะเขาแล้วแล้วนะแต่คำว่าชนะไม่ได้หมายถึงใช้กำลัง แต่มันได้ผลพลอยได้บางอย่างที่เหนือความคาดหมายจำไว้ว่าลาภะคือเกินความคาดหมายแปลว่ามันไม่ได้อยู่ในแพลนหรอกแต่มันได้เองของมัน อยู่ๆอย่างมันก็ได้แต่เราไปบังคับให้ให้ทำแล้วเพื่อให้ได้มันก็ไม่ได้หรอกครับเพราะเราแพ้เขาด้วยกำลังนะครับแต่โชคลาภมันเข้ามาด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้อย่างเช่นอาจจะรอดพ้นจากปัญหานั้นเนี่ยมรณะมันเป็นปัตตนิไงรอดพ้นจากมรณะได้จากเลละจากลาภะเนี่ยก็หมายถึง โอ้ยเกือบเอาตัวไม่รอดสุดท้ายก็รอดพอดีอะไรแบบเนี้ยเออเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังไงว่าเมื่อคืนนี้ที่ผมลุยน้ำไปแล้วดันไปเจอปลั๊กไฟดีมันไม่ดูดเอาอะเออไม่ไฟช็อตไฟดูดเอาอะสุดท้ายผมก็ รอดมาเออบุดบิดอะไรทำนองเนี้ยครับที่แบบว่ามันไม่เจออะไรทำนองเนี้ยเข้าใจปะ แล้ววันนี้อ่ะหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะมันเป็นวันที่ไม่ดีของผมด้วยก็คือวันนี้แหละครับก็แบบโอ้ย โชคดีที่มันไม่เกิดเหตุคือมันแค่เหนื่อยในการวิดน้ำเฉยๆยังโชคดีนะคือผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเบไปเลยอ่ะเออนะครับทำนองนั้น นี่ก็เหนื่อยนะในการวิดเนี่ยเพราะว่าผมเป็นไทรอยด์เนาะก็ออกกำลังมากไม่ได้แต่ก็ดีที่กินยาดีขึ้นแล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหามากแต่ก็หลับหลับตื่นตื่นเพราะว่า เวลามันเหนื่อยเวลานอนมันจะไม่ค่อยหลับนะครับผมอะเพราะว่าเป็นคนนอนยากอยู่แล้วสุขไม่เด่นเนี่ยสุขไม่เด่น มันก็เลยทำให้นอนไม่ค่อยหลับ เอ่อทีนี้เรามาดูกันที่ อังคารใช่ปะ อังคารมาจากเรือนปัตตนิกับเรือน กระดุมพระ กระดุมพระลาภะได้เงินได้ชักได้โชคลาภเป็นเงินอ่ะดีมากปัตตนิคือได้จากเขาอ่ะหมายถึงว่าเราอาจจะแพ้เขาแล้วก็ไปฟ้องหรือได้เงินหรืออาจจะหมายถึง ชนะด้วยวิธีการที่แบบว่าโดนเขากระทำแต่ไปฟ้องผู้ใหญ่ ก็ได้ อะไรมาตอบแทนกลับมาได้โชคได้ลาภอะไรกลับมาอ่ะก็ถือว่าชนะตรงนี้แหละแต่ว่าแพ้ตรงที่ถ้าสู้กันเนี่ยแพ้ แต่มันได้โชคลาภอะไรบางอย่าง ดังนั้นกรุณาพูดจาดีๆกับผู้ใหญ่กับผู้ตัดสิน แล้วเราจะได้ผลประโยชน์ที่ดีกลับคืนมาได้เงินได้ทองกลับคืนมานะครับถ้าไม่งั้นก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆไม่มีอะไรดีเลยนะครับต่อไปดาวดวงที่ สุดท้าย คือดาวอาทิตย์ดวงที่สี่โคจรเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สิบห้ามิถุนายนหกแปดเป็นราชาโชค ราชาโชคจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับดาวอาทิตย์เคลื่อนจากราศีพฤษภภพมรณะเข้าสู่ราศีมิถุนภพสุภะได้ตำแหน่ง ราชาโชคปังมากผู้ใหญ่ยิ่งให้คุณอีกแล้วและเจอดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยในรอบสิบสองปี โอ้โหมันเกื้อกูลลัคนามากเพราะลัคนาเป็นต้นธาตุลมอันนี้คือกลางธาตุลมอ่าขอโทษปลายธาตุลมมันก็เลยส่งกระแสสัมพันธ์ธาตุลมมาให้ยิ่งเข้มแข็งขึ้นอันนี้คือจากตำแหน่งธาตุแล้วก็ยิ่งสนับสนุนให้เป็นคู่มิตรใหญ่ซึ่งดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอริหนึ่งกับเรือนสหชะหนึ่งด้อยไปหน่อยนะสำหรับคนตุลดาวพฤหัสบดีไม่ค่อยเด่นเลยครับคนราศีตุลเนี่ย สหชะไปเรือนสุภาคือติดต่อสื่อสารพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้วจะได้คุณได้ประโยชน์จะได้รับการคุ้มครองจากผู้ใหญ่และการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อาริสุภะหมายถึงเมื่อเกิดปัญหาอันนี้จะเป็นข้อดีนะแต่ถ้ามีเรื่องดีๆแล้ววิ่งเข้าหาเขาอาจจะมีปัญหาแทนเพราะดาวเสาร์ก็เข้าไปแล้วดาวเสาร์มาจากเรือนพันธุโอเคอย่างน้อยก็เรื่องดีแต่มีปัญหาอาจจะหมายถึงด่าก่อนว่าก่อนแล้วค่อยได้ทีหลังก็เรียกว่าตบหัวลูบหลังนี่แหละทำนองนั้นนะครับแต่ก็ได้อะก็ดีอะแต่ว่าก็เอาเป็นว่า มีปัญหาวิ่งก็หาเขาดีกว่ามันจะได้มันจะได้ถูกต้องกับดวงชะตาเพราะมันมีอริมาด้วยอริคือปัญหาครับเราอะเกิดปัญหาแล้ววิ่งหาผู้ใหญ่ให้ช่วยเขาเขาแก้ช่วยเพราะเขามีประสบการณ์อันนี้ดีครับอันนี้จะเป็นตัวแก้ที่ดีที่สุดที่สุดแต่ถ้าเผื่อเรา เราอยากทำอันนู้นอยากทำอันนี้ไปขอสปอนเซอร์ก็ได้แต่โดนด่าก่อนนะอะไรแบบนี้หรือต้องวิ่งวุ่นวายหาข้อมูลมาให้เขาก่อนนะเขาโอเคค่อยช่วยอะไรแบบนี้ก็ได้หมายถึงความยุ่งยากที่ต้องทำ แล้วก็จะได้มาผู้ใหญ่ก็จะเมตตาก็ได้ด้วยมีสองทางอยู่ที่ว่าคุณเจอแบบไหน ทั้งดีและก็ทั้งเสียก็ดีทั้งคู่ สุดท้ายคือดาวพุธย้ายรอบสองเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนหกแปดดาวพุธเคลื่อนจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีอ่ะไม่ใช่ มิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับไม่ได้ตำแหน่งกุมกระดาวเกตอยู่ในเรือนกัมมะอันนี้ก็ดีครับดาวพุธมาจากเจริญสุภากับเจริญวินาศสุภากัมมะแปลว่าผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับการงานหรือต่างถิ่นเกี่ยวข้องกับการงานวินาศคือต่างถิ่นต่างแดนใช้ชีวิตต่างแดนในการงานหมายถึงอาจจะได้ไปอบรมไปสัมมนาไปดูงานหรือจะไป ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้ครับแต่จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่มีเรื่องวุ่นวายในระหว่างการเดินทางเพราะดาวเกตกลุ่มเรื่องวุ่นวายเป็นเรื่องปกติครับที่เราต้องย้าย เออหรือเคลื่อนที่การเดินทางคือความวุ่นวายเหมือนกันเพราะเราไม่ได้นั่งอยู่กับที่ไงเราต้องขวนขวายไป นะครับทำนองนี้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นะคนตุลมีเรื่องดีเรื่องเสียแต่ส่วนใหญ่ดีมากกว่าเสียนะเท่าที่ดูนะครับยังไงก็ยินดีด้วยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรื่องร้ายๆส่วนเรื่องดีก็รีบคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะมันก็อยู่กับเราไม่ทนไม่นานทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต้องคว้ามันให้ทันครับนำขึ้นให้รีบตักกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ